ที่เล่าให้ฟังเนี่ยว่า ซื้อกล้วยหอมยักษ์มา1หวี ซื้อที่ปากคลองตลาด1สัปดาห์พอดี มันก็สุกทันที เกือบจะพร้อมกัน เราจะทำยังไงอ่ะ รับประทาน มันหวีหนึ่งอ่ะมันมี16ผล มันก็เกือบเกือบจะไม่ทัน เราก็มีวิธีที่จะยับยั้งไม่ให้เขาสุกไปมากกว่านี้ก็คือเอาเข้าแช่ตู้เย็นไว้ แต่อย่าไปใส่ช่องฟิตนะ เพราะว่าถ้าเป็นใส่ช่องฟิตเนี่ย มันจะแข็งเกินไป จะรับประทานลำบาก เนี่ยวันนี้ นำมา3ผล ก็ รับประทาน ได้อิ่มละวันหนึ่งแต่ที่จริงนะวันหนึ่งแค่2ผลมันก็ มากแล้วนะถ้า3ผลนี่ มันก็จะทำให้ ลมกล้วยหอมนี่คุณสมบัติเขาดีก็จริงแต่ว่ามันลมอ่ะลมมันเยอะ เวลาเรารับประทานเข้าไปมันจะท้องอืด แต่ในกระบวนกล้วยทั้งหลายก็ต้องยอมรับว่า กล้วยหอมนี่ มันอร่อย จริงๆแล้วก็ เป็นกล้วยชนิดเดียวนะที่เอาไปทำเค้กได้เป็นเค้กกล้วยหอม มันยังไม่มีใครทดลองทำเค้กกล้วยน้ำว้าเลยนะทำแต่ เค้กกล้วยหอม แต่ในกล้วยหอมนี่ก็ยังไม่เคยเห็นเขาไปทำกล้วยตากนะ ถ้ากล้วยน้ำว้าที่เขาไปทำกล้วยตาก แต่ใน กระบวนกล้วยทั้งหลายนี่ ต่างชาตินี่ นิยมรับประทานกล้วยหอมมากที่สุด ขนาด เพื่อนที่ไปที่ฝรั่งเศสยังเล่าให้ฟังเลยว่า เขาเลี้ยงอาหารเขาก็ยังเลี้ยงด้วยกล้วยหอมอีก เพราะคนฝรั่ง ต่างชาติโดยเฉพาะยุโรปนี่ชอบรับประทานกล้วยหอมนะ ยังไงเราคนไทยเราก็ชอบอยู่ดีแหละ ปกติถ้าหากว่าไม่ซื้อมาหวีใหญ่ๆขนาดนี้ก็ เรียกว่า ซื้อเป็นประจำทุกวันในเซเว่นและตอนนี้ขึ้นราคาแล้วผลละ9บาท แต่ถ้า9บาท อย่างนี้ ผลใหญ่อย่างนี้ก็โอเคแหละ9บาทแต่ ในเซเว่นก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยวันนี้ก็ต้อง รับประทานให้หมด เรื่องกล้วยนี่ต้องรับประทานเป็นประจำ เพราะว่าช่วยในการระบายในการขับถ่ายดีนักแล